สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ เดือน วันนี้ เอ่อขอ แมคโครลูกพี่มา ใช้งานหนึ่งวัน ทำเป็น สระ สระสระให้ รับน้ำ ทำระบบชลประทานครับวันนี้ ลงไปดูเรื่อยๆนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไร ตั้งใจจะทำเกษตรแบบปานีตครับไม่ต้องเหนื่อย แบบผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่กิน โคเพิ่ง เริ่มทำงานนะครับ นายช่างเราก็ยังอยู่นะครับนายช่าง สามทานเสือเราวันนี้ ต่อเนื่องกัน ข้างนา แบบโมเดิร์นนะครับ รอดูนะครับผม